สวัสดีครับ ผมชายบาร์เบอร์อุดรครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีตัดผมทรงเปิดข้างรองทรงเบอร์หนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการกรีดข้างตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็เลยแบ่งผมตามนี้นะครับ ด้านนี้แบ่งตรงแสกนะครับ วนไปหาด้านนั้นนะครับ ส่วนด้านนั้นจะแบ่งสูงกว่าแฉกครับ เพื่อต้องการกรีดนะครับ ผมจะขึ้นทรงด้วยเบอร์สองนะครับ ไถตรงๆขึ้นเลยครับ ทรงนี้จะเป็นเปิดข้างรองทรงเบอร์หนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการไว้เบอร์หนึ่งครับ เพื่อไว้กันจรแหลมครับ พอได้กรอบทรงตรงนี้นะครับ ให้เราวัดกรอบทรงด้านข้างครับ ประมาณหนึ่งหน้าหวีหรือหนึ่งหน้าปัตตาเลี่ยนนะครับ เฉียงไปใส่กรอบทรงที่เราขึ้นไว้นะครับ ช่วงนี้ให้เอียงปัตตาเลี่ยนนะครับ ภาพอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าแสงแดดมันส่องเข้ามาครับ ตามนี้ครับ หนึ่งหน้าปัตตาเลี่ยนครับ ส่วนหลังใบหูนะครับ ด้านหลังก็หลังใบหูครับ เป็นเปิดข้างรองทรงสูงเบอร์หนึ่งนะครับ ลูกค้าต้องการไว้ด้านบนแล้วก็กรีดตรงข้างด้วยครับ ก็เลยได้แบ่งผมด้านบนไว้ครับ ไถเบอร์สองครับ เพื่อสร้างกรอบทรงครับ เพื่อได้ด้านหลังแล้วก็มาอีกด้านข้างครับ ไถตรงๆขึ้นเลยครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ หาหัวแบบยากมากครับ พอได้กรอบตรงนี้แล้วครับ แล้วก็หนึ่งหน้าหวีเหมือนเดิมครับ หรือหนึ่งหน้าปัตตาเลี่ยนครับ สองข้างก็ทำให้เท่ากันนะครับ หนึ่งหน้าก็หนึ่งหน้าเท่ากันครับ แล้วก็เผยครับ หลักการของผมนะครับ มีแต่เอียงกับเผยครับครับ ได้กรอบทรงแล้วนะครับ ด้วยเบอร์สอง ต่อไปจะใช้เบอร์หนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ครึ่งหนึ่งครับ รอบไปครับ ประมาณนี้นะครับ ใส่ครึ่ง ประมาณครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็เผยไว้ครับ เผยเพื่อเป็นระดับไว้ครับส่วนของเบอร์หนึ่งไถให้เนียนเลยนะครับ ไถย้ำๆย้ำๆจนกว่าจะเนียนนะครับ แล้วก็ขยับไปเรื่อยๆครับ อย่าข้ามเขตนะครับ จะข้ามเขตขึ้นไปนะครับ ครับไถเฉพาะตรงนี้นะครับเบอร์หนึ่งห้ามขยับเกินขึ้นไปครับ ด้านหลังก็เหมือนกันครับประมาณครึ่งหนึ่งครับ สำหรับที่เราขึ้นทรงไว้ครับ ครึ่งหนึ่งของที่เราขึ้นทรงไว้ ผมย้อนขึ้นแล้วก็คว่ำปัตเตอร์เลียนนะครับแล้วก็ขูดลงครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ มุมด้านนี้แสงแดดจะส่องนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ส่วนของเบอร์หนึ่งครับไถย้ำจนกว่าจะเนียนนะครับ ประมาณนี้ครับ พอได้เบอร์หนึ่งรอบแล้วครับก็ใช้เบอร์หนึ่งเหมือนเดิมครับปรับฟันลงนะครับ เก็บขอบที่เป็นดำๆเห็นไหมครับ เก็บขึ้นประมาณหนึ่งเซนนะครับ เต็มที่หนึ่งเซนครึ่งนะครับ ย้ำอยู่ตรงขอบนั่นแหละครับรอบๆเลยครับ ขอบมันก็จะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องตามนะครับเราเอาแค่ หนึ่งเซนหรือหนึ่งเซนครึ่งนะครับ ด้านนอกแดดมากครับวันนี้มันก็เลยมีแสงนะครับขออภัยด้วยครับ ครับทำรอบๆเลยครับ หนึ่งเซนก็หนึ่งเซนรอบหนึ่งเซนครึ่งก็หนึ่งเซนครึ่งรอบนะครับเท่ากันครับทำให้เท่ากัน จะไม่ข้ามเขตนะครับ เขตของเบอร์หนึ่งก็เบอร์หนึ่งนะครับ มาจนรอบเลยนะครับ หลังจากที่เบอร์หนึ่งรอบแล้วเราก็ใช้เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ หลังจากที่เราใช้เบอร์หนึ่งปรับฟันนะครับ ต่อไปเราก็ใช้เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับเชื่อมขอบที่เป็นดำๆครับ รอบเหมือนเดิมครับ ประมาณหนึ่งเซนนะครับ ตอนนี้เป็นการใช้เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับเชื่อมกลับขึ้นมานะครับ ลองทำตามขั้นตอนดูนะครับ แนวทางสำหรับช่างใหม่นะครับ ไถรอบเลยครับ ตอนนี้ยังใช้เบอร์หนึ่งครึ่งอยู่นะครับ ตอนนี้เบอร์หนึ่งครึ่งนะครับ หลังจากใช้เบอร์หนึ่งครึ่งรอบแล้ว เราก็ใช้เบอร์หนึ่งครึ่งเหมือนเดิมครับ ปรับฟันลงสุดนะครับ แล้วก็เชื่อมขึ้นไปอีกนิดนึงครับ เพื่อไปใส่กับเบอร์สองที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ รอบเลยนะครับ ครับเริ่มเริ่มกลมกลืนกันแล้วครับ ถ้าบริเวณของเบอร์ไหนไม่นวลแล้วก็สามารถเอามาเก็บรายละเอียดอีกรอบได้นะครับ ต่อไปจะเป็นการเก็บขอบนะครับ ผมจะใช้กรรไกรแล้วครับ ตัดครับ ใช้หวียกขึ้นตรงๆนะครับ ส่วนที่เกินออกมาก็ตัดนะครับ ยกตรงๆตามกรอบทรงนะครับ ส่วนที่เกินออกมาก็ตัดครับ ยกสูงๆขึ้นเรื่อยๆนะครับ ไล่ขึ้นไปเลยครับ จนกว่าจะหมดผมครับ ส่วนที่เกินก็ตัด หลังจากใช้กรรไกรแล้วก็ต่อไปผมจะใช้กรรไกรฟันปลานะครับ สับรอบคืนครับ สับให้รอบครับ เพื่อทำให้ผม นุ่มขึ้นกลมกลืนขึ้นครับ และสุดท้ายในการเก็บขอบครับ ผมจะใช้ เบอร์สามครับ เก็บรอบเลยครับ ตอนแรกผมขึ้นทรงด้วยเบอร์สอง ผมก็จะใช้เบอร์สามครับ เก็บ เก็บของเบอร์สองครับ ไถตรงๆขึ้นรอบเลยนะครับ นิดเดียวนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ การขึ้นทรง แล้วก็เก็บรายละเอียดครับ แล้วก็เก็บขอบครับ ต่อไปก็เป็นการกันขอบให้ลูกค้า แล้วก็ขีดเส้นให้ลูกค้านะครับ แต่คลิปนี้ผมจะไม่ได้ทำให้ดูนะครับ เพราะว่าคลิปมันยาวแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ